สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึง haul นะคะของ Sulwhasoo นะคะที่พิมพ์ไป จัดมานะคะจัดมาคืออันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะที่เพิ่งนำเข้ามาในเมืองไทยนะคะแล้วก็ตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยนะคะทางแบรนด์ส่งเฉพาะเจ้าตัวที่เป็นเซรั่มมาให้พิมพ์นะคะคือ Snow White นะคะ ไม่ใช่ Snow White แบบ Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดแต่เป็น Snow White นะคะ เป็นตัว EX Whitening Serum หลังจากได้ตัวนี้มาแล้วก็เมื่อตอนปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะทางแบรนด์นะคะก็ได้ให้เจ้าเซตนี้มาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอเปิดตัว Time Treasure ก็ส่ง Time Treasure มาให้1ขวดด้วยเลยประมาณนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยหลังจากเริ่มใช้ไปแล้วก็รู้สึกว่าเออฉันรัก Sulwhasoo แฮะเริ่มจะชอบนะคะแบบ skin care เกาหลีเหมาะกับผมผิวคนเอเชียอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะนั้นถ้าคุณอยากทราบว่าปีนี้พิมพ์ กระเป๋าตังแตกแต่บัตรแตกไปกับอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะมาแบบว่าประกบคบคู่กันกับเจ้าชิ้นที่มีอยู่แล้วบ้างนะคะก็ติดตามชมได้เร็วๆนี้ค่ะศาสตร์กันก่อน
เอาละค่ะมาดูประวัติ
<laughs> ประวัติศาสตร์ก็คือว่าทางแบรนด์เนี่ยเคยให้ที่เป็นตัวล้างหน้านะคะหรือว่าเจ้าตัว Gentle Cleansing Foam ก็คือว่าบีบกดออกมาปุ๊บแล้วก็ปั่นบนมือนะคะเป็นฟองแล้วก็ล้างหน้าซึ่งตัวนี้เนี่ยพิมก็ใช้ไปประมาณหนึ่งแล้วพิมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะไม่ได้ต้องปั๊มจนหมดปั๊มคือพิมเนี่ยปั๊มแค่ประมาณครึ่งปั๊มปั่นเป็นฟองนวลๆแล้วก็ล้างหน้าได้เลยนะคะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยก็ใช้ได้นานแล้วขนาดมันต้อง200 ml เนี่ยแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เขาเคยให้มาเนี่ยคือจะเป็นตัวนี้ค่ะตัว First Activating Serum นะคะจะเป็นตัวเซรั่มที่แบบหอมกลิ่นโสมนะคะอีกหนึ่งตัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ได้มาในเซตเดียวกันนี้คือเจ้า Concentrated Ginseng Renewing Cream นะคะเป็นครีมโสม ซึ่งมีกลิ่นโสมแบบโสมที่กินจริงๆเลยนะคะคือตอนที่พิมไปเกาหลีพิมก็ซื้อโสมของรัฐบาลเกาหลีเขามาเนี่ยค่ะที่เป็นโสมผงกระปุกหนึ่งแพงมากแล้วพอมาเจออันนี้ก็แบบว่าเอ้ยกลิ่นเดียวกันกับโสมแบบที่เรารับประทานเลยนะคะเพราะนั้นนี่ก็คือเป็นตัวครีมนะคะแล้วหลังจากที่เขาเปิดตัวอีกลายหนึ่งเมื่อตอนช่วงต้นปีมากๆนะคะคือแบบหลังปีใหม่นิดเดียวเขาก็เปิดตัวจะเป็นเจ้า ซีรีส์ Time Treasure นะคะที่ให้มาคือตัว Perfecting Emulsion นะคะจะเป็นเขียนแบบนี้นะคะให้ตัวนี้มา เพราะฉะนั้นโอ้ เห็นไหมคะโอเคนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะก็เป็น emulsion ซึ่งขวดใหญ่มากนะคะถ้าเกิดลองเทียบกับเจ้าขวดล้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนไอ้เจ้าราคาของพวกนี้เนี่ยนะคะพิมบอกตามตรงอันนี้พิมไม่ทราบราคานะเพราะว่าพิมทิ้งใบรายละเอียดไปแล้วนะคะเพราะถ้าพิมเก็บใบรายละเอียดของทุก product ที่ส่งมานะคะมันจะท่วมบ้านมากๆเลยเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากออก line Time Treasure ไปแล้วเนี่ยค่ะซึ่ง Time Treasure เนี่ยจะเป็นกลุ่มสำหรับคนอายุแบบสัก4 up อะนะคือราคาก็ราคาแบบ <laughs> รุ่นอายุ4 up ด้วยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ไม่นานก็ออกอีกหนึ่งลายมานะคะคือลาย Snow White นั่นเองนะคะ Snow White EX นั่นเองนะคะคือซึ่งหน้าตาของกล่องเขาจะเป็นแบบสีขาวๆนี้คือสำหรับเพื่อช่วยผิวขาวกระจ่างใสเองค่ะคือทางแบรนด์เนี่ยก็ส่งสำหรับลายนี้คือส่งมาให้อีกหนึ่งขวด1ชิ้นนะคะเจ้าตัวนี้คือเป็น Whitening Serum นะคะ โดยที่ Whitening Serum เนี่ยขนาด 50 ml นะคะ ราคา 6,500 บาท อันนี้มีข้อมูลเพราะว่ามีอยู่ในมือตอนนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะขวดเป็นขวดแก้วนะคะขวดแก้วแบบนี้ เพราะฉะนั้นจากตอนนี้เนี่ยที่ทางแบรนด์ส่งมาให้คือมีล้างหน้าแล้วมีเซรั่มนะคะที่ใช้แบบสามารถประกบกันได้ 2 ขวดก็คือจะมีเจ้า First Activating แล้วก็เจ้าตัว Snow White นะคะมี Emulsion 1 ขวดแล้วก็มีครีม ทีนี้เนี่ยเมื่อลายนี้มันออกมาแล้วอะพิมเองก็ตะบะแตกกับ makeup ปีละครั้งนะคะกับ skin care เนี่ยก็ยังไม่เคยแบบตะบะแตกอย่างแรงขนาดนี้แล้วแต่ว่าพอไปถึงเคาน์เตอร์เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยบางทีเนี่ยเราก็อยากจะให้อะไรให้รางวัลกับชีวิตบ้างอะไรแบบนี้นะคะ พิมก็เลยไปจัดมา 5 ชิ้น 5 ชิ้นนี้เป็นราคาพอสมควรทีเดียวนะคะ แต่ว่าในลายนี้เองของเขาเนี่ยนะคะ เจ้าตัวเนี่ย YEX เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 ชิ้น โดยที่มาแล้ว 1 ชิ้น คือเจ้าเซรั่มที่ให้มานะคะ ชิ้นที่ 2 ที่พิมเลือกมาเนี่ยคือจะเป็นเจ้าตัว exfoliating gel นะคะ คือตัวเขาเรียกว่าหลังจากล้างด้วยตัวเนี้ยก็ขัดนะคะ คือพิมพยายามที่จะซื้อสิ่งที่พิมไม่ได้มีอยู่แล้ว คือที่ทางแบรนด์ก็ให้มา คือพยายามจะซื้อให้มัน overlap กันน้อยที่สุดช่วยเป็นไปได้เพื่อพิมจะได้มีโอกาส test นะคะ ทดสอบแบบต่างๆ อันนี้เนี่ยขนาดบรรจุ 80 ml นะคะ จะเป็นหน้าตาหลอดแบบนี้ แล้วก็ราคา หลอดละ 1,750 บาทนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับในการขัดหน้านะคะ โดยที่เดี๋ยวพิมจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับแบรนด์ ในลายนี้นะคะ ว่าเขาบอกว่าเขามีส่วนผสมเขาพิเศษอะไรยังไงนะคะ แล้วก็พิมเองเนี่ยอยากจะลองมากแค่แบบเอาขวดมาดมรู้สึกมีความสุขนะคะ ชิ้นถัดมาเนี่ยจะเป็นตัว whitening fluid นะคะ whitening fluid ขนาด 125 ml นะคะ ราคา 2,200 บาท อันนี้นะคะ whitening fluid หน้าตาแบบนี้พิมจะบอกว่าอันนี้เนี่ยมาแล้วก็คล้ายๆกับจะประกบกันกับเจ้า Time Treasure ตัว Emulsion เลยนะคะมีความคล้ายคลึงกันมากโดยที่พิมจะบอกตามตรง ตอนนี้เนี่ยพิมใช้เจ้าตัว Emulsion ที่เป็นตัว Time Treasure เนี่ยนะคะ ลงที่คอแล้วก็ตรงช่วงหน้าเหนือหน้าอกนี้ หลายคนบอกหุยทำไมเอาของราคาแพงชิ้นนี้เนี่ย 3,800 บาท เพราะว่ามันยังใหม่เพิ่งยังจำราคาได้ทำไมเอาของราคาแพงมากมาลงที่ตรงช่วงคอแล้วก็หน้าอกตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ผ่าน <coughs> ประสบการณ์หลังจากเริ่มเป็นบล็อกเกอร์มาเนี่ยก็รู้ว่าหน้าเนี่ยมันทำได้นะหน้ามันทำได้เยอะนะคะไม่ว่าจะแบบโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยอะไรได้มากมาย แต่คอและช่วงหน้าอกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ถ้าคุณไม่ดูแลให้ดี หรือว่าไม่ลงทุนในการดูแลเขาเนี่ยถึงเวลาพอคุณจะต้องดูแลเขาด้วยวิธีอื่นที่มันไม่ใช่การทาหรือบำรุงอะไรเรื่องเงี้ยแล้วเนี่ยมันลำบากกว่าเยอะนะคะเพราะนั้นพิมก็เลยใช้เจ้าตัวนี้ <coughs> ลงที่ตรงช่วงคอนะคะ แล้วกะว่าจะเอาเจ้าตัวเนี้ยที่ช่วยความขาวกระจ่างใสเนี่ยค่ะมาลงที่หน้าแทนเพราะว่าตรงช่วงคอเนี่ยพิมต้องการให้ลดพวกรอยอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะก็เลยใช้เป็นตัวนี้อันนี้ก็เพื่อความกระจ่างใสนะคะ มาถึง ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นถัดมาเนี้ย <coughs> ต้องขอบอกตามตรงว่า หลายๆท่านชอบถามมาที่แฟนเพจว่าพี่คะอยากได้ eye cream สุดยอดเจ๋งที่สุด พิมขอบอกเลยว่าพิม test มามากมายใช้มาแบรนด์แพงถูก ครั้งอะไรก็ใช้นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยมียี่ห้อไหนที่แบบใช้แล้วมัน โอ้โห my god ใช่เลยนะคะ พิมก็เลยคิดว่านะไหนๆก็ไหนๆละพิมอยากจะลอง test นะคะ เจ้าตัว eye cream ของลายนี้ของ Sulwhasoo ดูนะคะ ก็เลยตัดสินใจกัดฟัน <laughs> กัดฟันกัดลิ้นกัดเหงือกนะคะ ซื้อมานะคะ 1 ชิ้น อันนี้เนี่ยขนาดบรรจุ 15 ml ราคา 2,350 บาทนะคะ หน้าตาขวดหลอดจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นหลอดผอมๆ คือก็เรียกว่าขนาดบรรจุมา 15 ml อ่ะ คุณก็จะได้ packaging ประมาณนี้นะคะ แต่ความพิเศษคือตรงหัวเขาจะเป็นแบบนี้ พอคุณเรียกว่าพอคุณบีบขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวคุณก็สามารถที่จะจิ๊ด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 อย่างนี้ได้แหละได้เลยนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะ ตัวพิมพ์เองเนี่ยก็เป็นประเภทแบบ พอบีบมาปุ๊บใช่ไหมก็ป้ายบนนิ้วแล้วก็ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเหมือนเดิมนะคะ ก็ความสะดวกเขาให้มาแต่ความกันในความสามารถในการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะคะ ก็คือจะมีตัว eye cream อันนี้นะคะ 2,350 บาท แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ยังไม่เคยลองใช้ของทาง Sulwhasoo เลยก็คือจะเป็นตัวครีมกันแดดนะคะ แล้วในสำหรับในไลน์นี้เนี่ยก็คือมีตัวครีมกันแดดมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น SPF เท่าไหร่ SPF 47 PA บวกบวกบวกนะคะ หน้าตาหลอดเป็นแบบนี้หลอดหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ สวยงามน่ารัก อันนี้จะเป็นหลอดแบบว่า จับแล้วรู้สึกตอนแรกมองเฉยๆคิดว่า metallic metallic นะคะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นหลอดนุ่มๆธรรมดาเนี่ยนะคะ ขนาดบรรจุ 40 ml นะคะ ใหญ่กว่าขนาดทั่วไปที่เป็น 30 ml หน่อยราคา 2,300 บาทค่ะ ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดคุณซื้อพวกที่เป็น pharmaceutical หรือว่าอะไรที่แบบอยู่ร้านขายยาพวกนี้อยู่แล้วอะหลอดหนึ่งก็ออกมา1,000 xx อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะปริมาณอยู่ที่สัก 30 หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ก็ลองดู แต่อันนี้เนี่ยพิมก็กล่าวเออนะ ไหนๆก็ลองใช้แล้ว อยากจะขาวแบบเกาหลี <laughs> นะคะสักครั้งหนึ่งลองดูลองดูนะคะ ก็เลยถอยตัวนี้มาด้วยสำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ อยากลอง มากที่สุดตัวหนึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณดูchannel ป้าพิมพ์มาเป็นปี คุณจะรู้ว่าหลังจากที่ทำทั้งรีวิวทำ favorite ประจำปี favorite ประจำครึ่งปีนะคะ หรือว่าของที่ป้าชอบหรือใช้กันจนหมดเนี่ย ทุกครั้งจะมีมาสนะคะ Bio Cellulose Mask ของอวิยองติดมาเสมอนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะใช้ของยี่ห้อไหนอะไรยังไงแพงแค่ไหนมานะคะ ก็ไม่มีอันไหนที่ไปโค่นนะคะ เจ้า Bio Cellulose Mask ได้เลยนะคะ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยพิมก็เลยตัดสินใจ ถอยนะคะมาสของ Sulwhasoo มานะคะนี่จะเป็น Snow White EX Whitening Mask นะคะ 1 กล่องเนี่ยมีถึง 10 แผ่นด้วยกันนะคะ แล้วก็ราคา 4,000 บาท เพราะนั้นก็ออกมาตกแผ่นละประมาณ 400 บาท แต่เวลาคุณซื้อของพวกอย่างเงี้ย คุณก็ต้องรอโปรโมชั่นบัตรเครดิตโปรโมชั่น5โปรโมชั่นอะไรคุณอย่าลืมนะ คุณต้องรอตอนมีโปรโมชั่นนะคะ นี่คือหน้าตาของซองของมาสของเขานะคะ เป็นแบบนี้ขนาดบรรจุต่อซองเนี่ยคือ 20 กรัมนะคะ แล้วก็ขอโทษเธอรูปด้านหลังที่ใช้ในการอธิบายวิธีการใช้เนี่ยนะคะ มันเป็นรูปภาพสีอะปกติเราเจอภาพขาวดำส่วนมากพิมจะเจอประเภทภาพขาวดำหรือเป็นแค่ภาพลายเส้นนะคะ อันนี้เป็นภาพสีก็เลยรู้สึกเออ น่ารักดีนะคะ เตงกุ๊บกิ๊บนะคะ เพราะนั้นอยากลองใช้นี้มากนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงอันนี้เนี่ยต้องมารายงานผลนะคะ จะเป็นทาง Instagram หรือทางหน้า Facebook ก็แล้วแต่นะคะ ก็ ตอนที่ไปซื้อเนี่ยรู้เลยว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น whitening เนี่ยค่ะ มันเริ่มต้นที่ความฝันนะเพราะว่า whitening เป็นอะไรที่ยากมาก คือต่อให้คุณ test เนี่ยคุณต่อให้พิมพ์ใช้หมดเซตนี้จนหมดแล้วเนี่ยนะ พิมพ์อาจจะขาวขึ้นหรือไม่ขาวขึ้น แต่ว่าพิมพ์หวังสิ่งที่พิมพ์คาดหวังในใจนะคะ คือหวังว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย ผิวจะรู้สึกกระจ่างใสขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางทีบางคนอย่างเช่นพิมพ์เนี้ยพิมพ์อาจจะขาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วนี่คือผิวที่คุณแม่ให้มาขาวที่สุดแล้วหน้าเท่ากับพุงแล้วเท่านั้น เพราะนั้นมันอาจจะขาวไม่ได้มากกว่านี้ แต่ว่าความกระจ่างใสเนาะมาดูกันนะคะว่าแล้วไอชิ้นที่เหลือๆล่ะที่ไม่ได้ถอยมาแล้วก็ทางแบรนด์ไม่ได้ให้มานะคะ มีอะไรบ้าง พิมพ์จะไล่ตามในนี้แล้วกันนะคะ โอเค ชิ้นแรกเลยนะ ก็คือที่ให้มาแล้วก็มีอยู่ในไลน์นี้นะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวเซรั่มนะคะ อันนี้นะคะ จะมีอันนี้ 6,500 บาท อันที่ 2 เป็นตัว eye นะคะ ซึ่งอันนี้พิมพ์ก็ซื้อมาด้วยนี่ 2,350 บาท ตัวที่ 3 จะเป็นมาร์กนะคะ 4,000 บาท อู้หันด้านหลังให้ดู 4,000 บาทมี 10 แผ่นนะคะ ก็ตกแผ่นละ 400 บาทแต่อย่าลืมโปรโมชั่นนะ โปรโมชั่น อันถัดมานะคะจะเป็นตัว Snow White EX Cleansing Foam นะคะขนาด 150 ml ราคา 1,250 บาท ตัวนี้คือตัวที่พิมพ์ไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะว่าพิมพ์มีเจ้าล้างหน้าอันนี้อยู่แล้วนะคะ ของลายเดิม ซึ่งพิมพ์ก็จะไม่ซื้อมาซ้ำกันนะสำหรับอันถัดไปนะคะจะเป็นตัว exfoliating gel นะคะ ซึ่งคืออันนี้นั่นเองนะคะ ขนาด 80 ml 1,750 บาท อันนี้คือพิมพ์ก็ซื้อมาประกบให้ครบในเซตนะคะ อันถัดมาจะเป็น Snow White EX Whitening Water ขนาด 125 ml นะคะ ราคา 2,000 บาท อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีส่วนผสมของ Mulberry Root Extract ด้วยตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์ไม่ได้ซื้อมา เพราะพิมพ์เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์อย่างน้อยมีตัวถัดไปก็คือเจ้า whitening fluid แล้วเนี่ย คือไม่สามารถที่จะซื้อ 2 อันได้ เพราะอันนึงก็ 2,000 กับ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือก็ตัด choice ลงไปบ้างนะคะ เพื่อให้ไม่แบบว่ากระเป๋าแตกจนเกินไปนักนะคะ ชิ้นถัดมาแน่นอนนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Snow White EX Whitening Fluid นะคะ ขนาด 125 ml ราคา 2,200 บาท แล้วก็อันถัดมาอันนี้คืออันที่พิมพ์ไม่ได้ซื้อมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพิมพ์มีครีมอยู่แล้ว อันนี้คือ Snow White EX Whitening Cream ขนาด 50 ml ราคา 4,000 บาทนะคะ คือจะเป็นหน้าตากระปุกแบบนี้ นะคะกระปุกแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกคือพิมพ์มีเจ้าตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นพิมพ์ก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ในแทนทดแทนไปนะคะ ไม่ซื้อทั้งหมดนะคะ ชิ้นถัดมาก็จะเป็นตัวกันแดดนะคะ คือ Whitening UV Protect SPF 47 PA บวกบวกนะคะ ราคา 2,300 บาทนะคะเนี่ยคือครบทั้งหมด 7 ชิ้นในลายของเขาคือพิมพ์ก็จะขาดไป เนื่องจากพิมพ์ซื้อมา 5 เขาให้มา 1 ก็จะขาดไปอีก 3 ตัวนะคะ ที่พิมพ์ไม่ได้มีอยู่นะตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูบ้างว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจซื้อ เขาบอกว่า ของเขาเนี่ยนะคะเป็น เซตที่ช่วยประกายความขาวกระจ่างใสแบบ3มิติ พิมก็หลังจากที่พิมเคยไปสัมภาษณ์คุณหมอพุทธิพงศ์มาเขาบอกว่าคุณครับทางการแพทย์เนี่ยเรามีแค่3มิตินะคะใครที่บอกว่าสวย4มิติ5มิติ6มิติเนี่ยคือ บ้าไปแล้วมิติพิศวงแล้วค่ะเพราะนั้นอันนี้เป็นอันนึงที่แบบเอ้ยเขาก็ไม่ได้ overclaim นะเขาบอก3มิติเราก็รู้สึกเฮ้ยในโลกชีวิตความเป็นจริงมันก็3มิตินะคะแล้วก็เขาบอกว่าเขาผสมสารซาโปนินโสมขาวหญ้าขาวสารโพลีแซคคาไรด์ในโสมขาวหรือ white ginseng polysaccharide นะคะคือพิมจะบอกว่า พิมเป็นคนหนึ่งที่ ชอบอะไรที่มันแบบ ธรรมชาติให้มากสุดที่จะเป็นไปได้อะไรที่แบบมัน green green เท่าที่สุดที่มันเท่าที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ถึงแม้เราก็รู้แหละโถเอ้ยคุณสกัดจนเอามาใส่ขวดแล้วมันต้อง <laughs> เจอเทคโนโลยีวิวัฒนาการจนถึงจุดหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราก็อยากจะให้ส่วนผสมมันธรรมชาติสุดเท่าที่เป็นไปได้ถูกไหมล่ะนะคะแล้วก็เขายังอันนี้อีกอันนะที่พิมอ่านแล้วพิมก็สนใจทำให้อยากจะลองเจ้าเซตนี้นะคะบอกว่ากรรมวิธีทฤษฎีโพเจเกลือทรีทเมนต์พิมก็เลยคิดว่าทฤษฎีโพเจนี่มันทฤษฎีเดียวกันกับการที่จะทำไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะ กิมจิอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะเป็นการหมักๆเนี่ยค่ะคือเขามีรูปประกอบมานะคะก็คือเหมือนกับเป็น เอามีหญ้ารากไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเอาเกลือใส่ลงไปคุณเห็นไหมพิมก็เลยแบบวิธีการเขามันก็ไม่ธรรมดานะคะบอกเป็นหลักสมุนไพรเกาหลีนะคะตามหลักปรัชญาเหยินหยาหยินหยางเซ็งซังอะไรเนี่ยของเขาเนี่ยพิมพ์อ่านเขาบอกว่าภาษาเกาหลีนี่ไม่ได้อยู่ในสายเลือดนะคะภาษาญี่ปุ่นภาษา <laughs> อะไรพวกนี้ก็พูดไม่เป็นเหมือนกันนะคะเขาถึงได้เอาวิธีนี้มาใช้ในการสกัดนะคะสิ่งต่างๆเพื่อเอามาให้มันแบบสามารถที่จะอยู่คงตัวเสถียรมากที่สุดที่จะเป็นไปได้เมื่ออยู่ในแพคเกจจิ้งแล้วก็เอามาใช้ระหว่างที่เราใช้มันก็จะยังคงสภาพได้อยู่นานมากที่สุดที่จะเป็นไปได้นะคะ โอ้นะคะก็คือเรียกว่า พออ่านแล้วเรารู้สึกว่าเขาเรียกทฤษฎีในการคิดของเขาแล้วก็ความที่เป็นแบบต้องพูดตอนนี้เขาเป็นเกาหลีแต่ในความคิดของพิมคือเขาออกแนวเซนมากๆเลยคือมันแบบ work มากๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าครั้งหนึ่งอยากจะจ่ายตังค์จำนวนมากนะคะก็อยากจะจ่ายตังค์เพื่อลองซื้อไอ้เจ้าเซตนี้แหละมาลองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่หวังตั้งความหวังไว้เยอะสุดๆนะคะก็คือเจ้าตัว eye treatment นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละพิมพ์ใช้มามากยี่ห้อไหนต่อยี่ห้อไหนต่อยี่ห้อไหนใช้มาเนี่ยยังไม่เคยแบบโอ้โหเส้นหายลายหด แบบตาฟูขนขอบตาไม่อะไรเงี้ยนะอันนี้เราก็เป็นความหวังนะคะว่าเอ้ยมันจะ work กับเราอย่างไรยังไงบ้างนะคะเพราะพิมตัวพิมเองจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เชื่อว่า skin care ทุกยี่ห้อหรือว่ายี่ห้อที่ดีที่สุดยี่ห้อไหนจะดีกับ ทุกคนได้หรือว่าไม่ดีกับทุกๆคนได้นะคะคือมันเรียกว่าลางเนื้อชอบลางยาแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นที่2ที่พิมหวังว่าพิมจะประทับใจและ love เขามากๆคือเจ้าตัวมาสก์เนี่ยนะคะคือเรียกว่า2ตัวนี้นะคะเป็น2ชิ้นที่แบบว่าซื้อมาด้วยความหวังสูงสุดแต่ตัวอื่นๆเนี่ยคือก็อย่างที่บอกแหละเราก็ซื้อความรักความสบายใจความหวังอะไรอย่างเงี้ยของเรานะคะมาดูเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวอย่างที่บอกจะลองใช้ลอง test กันไปนะคะแล้วก็จะมาโพสต์รีวิวอะไรพวกนี้ให้ดูทางหน้า Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram นะคะยังไงก็ลองติดตามกันดูแล้วกันค่ะสำหรับคุณที่ อยากจะลองนะคะ พิมก็แนะนำว่าลองค่อยๆซื้อทีละตัวแล้วกัน เพราะว่าของพิมเนี่ยบางที อยากจะได้โปรโมชั่นบัตรเครดิตโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นมันก็เลยอัดแหละจัดทีเดียวไปเลยอย่างเงี้ยนะคะให้มันจบๆกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูค่ะถ้าเกิดคุณชอบอะไรประมาณนี้นะคะ พิมแนะนำว่าให้ไป test ให้ไปลองดมลองเนื้อลองกลิ่นทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ของเขาก่อนนะคะ เท่าที่จำได้มีชิดลมมีแน่นอนชิดลมเซ็นทรัลลาดพร้าวพารากอนอะไรแบบนี้น่าจะมีนะคะ ลองไปดูก่อนแล้วกันนะเพราะของมันราคาสูงเนาะเราก็แบบว่าไม่อยากจะซื้อไปใช้แล้วแพ้เพ้ออะไรขึ้นมานะคะเซ็งหลายหลายตลบเลยนะคะแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้วิดีโอนี้นะคะ จบลงเท่านี้ค่ะ มาเปิดกันให้ดูนะคะว่าป้าไปตะบะแตกอะไรกันมาบ้างนะคะ แล้วเราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ